อืม หมาอุ่นข้าวอยู่เอาข้าวให้หมามาสักหน่อยดิลูก มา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 ตักข้าวจานอุ่นของหนูมันเยอะลูกมันกินไม่หมดอ่ะ ได้อะไรกินกันเนาะเผ็ดๆแซ่บๆตำหัวโคลบี้จ้า เอาข้าวสักหน่อยเนาะฝรั่งไก่นะคะ อ่าด้านนี้ไส้กรอก
Dankjewel voor de kip.
เอาขนมปังมาโชว์หน่อยดิ <laughs> บ่เคยมากินแต่ไปทำงานก็กินอยู่นะพี่นุชอืม ฝรั่งไปเอาปลามาให้แล้ว นะเออแต่ทำไมแจ็คฟูดเยอะนี่คือ
Is dat niet gewoon een hotdog?
ซิน
Is dat niet gewoon een hotdog?
Nee,
อ่า
Cora is dat niet. Ik heb alleen die een stukje gesneden, dat is al.
Geen vraag. Geen vraag, is dat niet gewoon een hotdog?
มาอยู่ไม่ได้มาอาดีอ่ะ
Nee, dat is... Maar ik ben al die niet geweest.
Want,
En dat is van in
อ่า ลีเดน
Lidl,
want een hot, want een hotdog is gewoon toch brood.
die foto.
อื ม
De worst tussen brood.
Ja, maar dat is met een uh, worstje, een kleine worstje. Niet zo, dat is witte pen.
Wat ga ik dat noemen dan? Zo'n hamworst of wat?
เป็นไปได้อะป๊า ป๊าอยู่โก
Een witte pen.
only one winkel
Nee, maar als ze dat in dit noemt. Als iemand,
อืม
Cora.
als iemand een burger maakt
อืม
Cora.
met witte pens.
En disco.
เนี่ยนาน
Als iemand een...
ดิสกุลไปทำไม
Ah, voor je groenten en zo.
Nee, maar als iemand een burger maakt.
Dat is een disco daar van de prijs.
โกล่าไม่มีไม่มี
Maar als iemand, maar als iemand een burger
Cora is dat duur.
อืม
maakt met een witte pens, wat denk je dat de naam zou zijn?
ผัดแพงต้องไป ดิสกุลมานะ
Zo hamburger, nee, pensburger of zoiets.
อื มมาเผ็ดแต่เช้าอีกอะ
Witte pens, gewoon een broodje witte pens.
หวังว่าบ จุกบจุกให้กันเบิงใน พาเข้าเด้อ
Ik dacht dat zo een pensburger heet, zoiets.
<laughs> อืมกินปลาหลายๆกิน ผักหลายๆ
Oh, ik heb een lepel. Ik wist niet.
Toch lekker? Zie.
อืม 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 ใส่มะกอกแห้ง น้องสุพรรษาสุขภาพแข็งแรงเด้อหายไวๆ หัวใจเข้มแข็ง มาแข้งมะเขือพวงรอบบ้านมีบอลองกินเบิ้งเป็นกำกำมือละกำมือ เป็นหยุกเป็นยาเพิ่มเลือดเนาะ เอาอันใดมันดีก็ลองไป ปวดหัว อืม พักผ่อนหลายๆจะได้ให้มันร่างกายซ่อมแซมตัวเองเนาะ เข้าใจความเจ็บป่วย
Welkom, welkom. Wacht, ik heb... Oh. Ik heb de...
กระเจี๊ยบเผ็ด
Met de gebraden kippetjes. <laughs>
เดี๋ยวจ๋าชอบกินดิบนะเพราะว่าถ้าลวกแล้วมันเป็นยาง
Maar ik heb beide vleugels. Ik wist niet dat ik twee vleugels had. Nu kan ik vliegen.
อืม
Geen Red Bull drinken, kunt je nog niet.
ได้ปลามาให้เมียหกกิโล
Vleugels hebben en Red Bull drinken.
สามสิบ ห้าจุดเก้าเก้า
Dat betekent dat het waar is. Red Bull die heeft jouw vleugels.
Een goede vis.
อืม
Dank u.
ต่างจือป้าป้าอืมชิมบ่
Ik heb sowieso.
อะโตมาโตอือฮึ
Mm.
เนาะ ให้กินขนมปังวันนี้
Dat is altijd goed.
พักผ่อนเยอะๆอืม
Mij maak je sushi.
อืม
Doe de rijst en dan de binnen van de vis daarop. Dan heb je toch sushi gewoon?
Mm.
ให้มาม่าทำซูชิอ่ะ
Ja, doe gewoon rijst
อืม
met een vis van boven.
เวลามาม่าเผ็ดอยู่อย่าพามาม่าคุย
Dat is sushi. En eten sushi.
เดี๋ยวมาม่าสำลักพริก
Je moet sushi eten. Kijk, kijk, kijken.
อืม
Mm, auw.
ทำอะไรกินกันวันนี้ What is this สุด
Hm?
โครบ้าโคบ้าเหมือนปลานิลทะเลอ่ะตัวสีดำอ่ะอืม
Mm.
เนาะ In Nederland zegt dat je tegen zoet tegen นะพี่นุช
Dorado.
โลลาโดโครบาโคบาอือหือ
Goudbrasem. Goudbrasem.
อืมแต่ค่อยเอิ้นปลานิลอ่ะตัวเหมือนปลานิลอ่ะสีเขาจะเข้มหน่อยอะนะเพราะว่าอย่างเซบรานี่ก็เขาจะตัวยาวๆเนาะมันจะเหมือนปลากระพงบ้านเรานะคะแต่เจ้าตัวนี้ยายจ๋าเรียกปลานิลทะเลลดราคาเที่ยวไปสองรอบแล้วไม่มีวันนี้ไปแต่เช้าเลยทีแรกนึกว่าไปซื้อผักใกล้ๆเขาบอกลงใหม่ๆนะ
Mm.
ได้มาป่องนึงวันนี้ตัวใหญ่แต่ว่าเต็มที่ก็ได้จะประมาณสิบสามตัวเนาะวันนี้ได้สิบสองตัวหกกิโล
สามสิบสามสิบหก
ฮะ
สามสิบหกกิโล
เนี่ยสามสิบหก
หกกิโล
สามสิบห้าจุดเก้าสามสิบหกอืม
Never สิบห้า
อืมเนาะถ้าไปซื้อสดๆใหม่ๆเนาะกิโลละสิบห้ายูโรอย่างตลาดนัดนี่แพงอร่อยอร่อยเนื้อนุ่มอย่างเซบราอย่างอย่างเหมือนปลากระพงนั่นเขาจะไม่ค่อยลดเป็นเยอะๆเขาจะลดแค่หนึ่งแถมหนึ่งนานๆมาบ่อยอืม
อืม
Maar ik heb drie botten gevonden.
อือหือ
Maar
ดูฮะ
niet.
อยู่นี่ฝรั่งน้อยไม่กินปลา
Maar ik niet.
ไม่ฉลาดรู้ป่ะป๊าป๊าเอาไหมอันน้องโทมัส
อืม
ปลาร้าอืมอากาศหนาวหนาวอะสั้นฝรั่งจมเหมือนคืออีขั้นเนื้อขั้นตัววะก่อน อืม
กินเอา
Mm.
แม่ ทำไม
เดี๋ยว
ทำไมไม่ทำแบบนั้นวนอุ้มเอา
โอ้ยก้างอะลูก
ทำ
<laughs> ยกให้ปนุษดู
ยกกิน
หัวหน้าตู้ตู้ หัวปลาหน้าตู้ตู้
แม่ทำไมไม่จะทำมันตาย
<laughs> เอาหักคอมตายเลยป้า
มัน ไม่ไม่ทำมันตาย
มันตายแล้ว
มันจะตายมันจะตาย
มันจะตาย
แม่ไม่กินมันจะตาย
อือหือ
มันตายแล้ว no จะแบบ polisi
<laughs> ไม่ตายมันก็กัดป้าป้าแล้วเด็มาม่าแล้วเด็
วะ
ปลาอันนี้มันจะเหมือนปลานิลชอบกินหัว ย่างเกลือนะคะโรยเกลือเยอะๆแล้วก็ดาดเนยเนาะใส่เนยหน่อยๆหอม ชอบกินย่างแบบนี้มากกว่านึ่งนะมันหอมดี วันนี้ไม่ได้ทักลูกสาวเห็นเงียบกิ๊บเนี่ยวันเสาร์ไม่รู้หนีไปเที่ยวไหนหรือเปล่า ลีเดน ฟอร์มอันทเวอร์ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อร่อยไหมยายจ๋าอร่อยจ้าแซ่บ เผ็ดสะใจของเฮาปลาร้าถึงส้มถึงเผ็ดถึง อันตั้งแต่ได้น้ำอ้อยน้ำตาลน้ำอ้อยพี่นุชมา ว่าไปปกติยายจ๋าตำส้มตำจะไม่ใส่น้ำตาล เราจะใส่หน่อยๆเนาะ มันจะหอมนะคะอร่อย วันนี้ได้ลูกไอ้กรอกแห้งแช่น้ำด้วย อืม ไม่กินส้มตำแต่แย่งผัก อืม โล่งโล่ง วันนี้ไม่แสบท้องหรอกเพราะว่าเมื่อเช้านี้นั่งกินไก่กับ ลูกกระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบดิบเล่นกับไข่ไข่ต้มสองลูกกาแฟเนาะ ไปแล้วนะคะลองท้องแล้ว แต่ก็ลดอ่อนเผ็ดลงหน่อย ไม่ไม่ไม่โหดเหมือนกับกินน้ำพริกกับลาบเป็นเม็ดๆเป็นคำๆอย่างนั้น ซื้อไก่มาเป็นตัวแบบเนี้ยนะ แล้วตัวเองก็ดันไปบอกให้กินไส้กรอกแล้วใครจะกินอย่างเงี้ย ยายดาไม่มา เงียบนี่สิแม่ลูกไปไหนกันเนาะ ยูโกแบบนี้ ฮะมออะไรขึ้นนกแล้ว for your yuli twee.
Smaakt kunt je wel.
<laughs>
Ik denk dat ik het nog leef. Ik denk dat ik eens nog leef.